ก็สวัสดีนะครับทุกคน นี่ก็อยู่กับผม ไอมอนนะครับ วันนี้ก็ ก่อนจะไปรับชมคลิปกันก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ แล้วกูจะเก่งเสียงทำไมวะเนี่ย ก็ งงสิผมเปิดปิดไฟเล่นทำไม ผมไม่มีอะไรเล่นเข้าใจไหมทุกคน ใครอยากให้ผมมีอะไรเล่นก็คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับหรือใครอยากติดต่องานหรือน้องในกำลังใจก็ เบอร์ใต้คลิปนะ ทุกคนหรือใครอยากพูดพิมพ์ด่าอะไรก็ด่าไปเลยนะไอมอนไอชัดชั่วไอฮาลากด่าไปเลยผมไม่สนใจหรอกนะทุกคน ไปดูคลิปกันเถอะนะ แล้วกูจะเก๊กเสียงทำไมวะไปไปดูคลิปฝากกดไลค์กูด้วยไป ก็ตอนนี้ก็อยู่กันในเกม ROV แล้วนะครับ ก็1-1ตบไก่ EP ที่เท่าไหร่วะ งั้นผมขอเดาแล้วกัน น่าจะ EP ที่ 3อ่ะ EP ที่ 3นะทุกคนฟังกับป้าเอา ก็ไม่ถูกก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะโอเคนะครับทุกคนไปดีกว่า ผู้โชคดีคนต่อไป แต่ที่เราเล่นชอน เราเน้น carry อ่ะ อันนี้เปลี่ยนมาเป็น Assassin บ้าง มีตัวไหนบ้าง Assassin เห็นผม ลองเล่นตัวนี้แล้วกัน นะทุกคน เดี๋ยว อ๋อทุกคนผมจำได้แล้วมันคือ EP ที่ 4นะครับทุกคนอ๋อเข้าใจแล้ว เฮ้ยผมจะจำได้ตั้งนาน เข้าไปอยู่ในเกมดีกว่าไป โอ้โหเจอเทลนัทด้วย สวยเลยไงกู ก็รอไปดูกันในคลิปนะครับเฮ้ยในเกม นะครับไป โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็อยู่กันในเกมแล้วครับ นั่นไงเสียงมาแล้ว เฮ้ยเป็นแน่ โอ้สวยแล้วไงกู แม่งเอ้ย เน้นเคลียร์คลิปก่อน ให้มันต่อยไปก่อน ถึงเวลาเราเอาคืนแล้วมันจะซวย มันจะซวยครับถึงเวลาเราเอาคืนนะ มันได้เปรียบนะครับ เพราะว่าเขาเล่น carry นะครับ ก็เหมือนผมเล่น carry EP ที่แล้วไง เห็นไหม ผมตบ ตัวอะไรตัวใหม่นั้นจนยับเลยอะ เราก็จะเสียเปรียบตอน ต้นเกมนิดหน่อยนะ เพราะว่ามันยิงไกลไอ้เหี้ย ยิงมาเลย กูไม่ยอมกลับบ้าน เราต้องพยายามนะครับ พยายามให้อย่าตายครับ พยายามอย่าตาย เพราะว่าตอนนี้เราเสียเปรียบมากเลย สวยไงมึงสวยยังไง โอ้โหมึงหลบได้ หลบได้ไง ไม่ให้หลบ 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 แครี่แล้วไง โอ้ ยังจะตามมาอีก ยังจะตามมาอีก บอกไม่ให้ตาม ก็โดนไปสิครับ carry มันกับ assassin อ่ะ มันคนละตัวอย่างกันนะครับพี่น้อง เฮ้ย มันคนละกระดูกนะครับ
นะ เหมือนมึงเหวออะ
ครับ คือพี่แบบโคตรกว่าไง อ๋อ ยังตามอีก 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0 1 2 3 go ปุ๊บโดนไปดิ โดนไปดิ โดนไปดิ หิวครับ หิว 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 เอากันในป้อมเลย เลย ไม่ได้แดกกูหรอก เก่งแค่ต้นเกมนะ เหมือนเก่งอ่ะ <laughs> อันนี้ไม่ได้โม้นะครับ ก็สเต็ปก็ดูกันเอาเองนะ เพราะกู ต้องมีอันติไว้กูไม่มีอันติกูซวย นั่นไงมันมาแล้ว โอ้ย เดี๋ยวมึง เดี๋ยวเถอะ จังหวะนี้แหละ เจอกูแน่ โว้ย เรียบร้อย ไก่ยังไงก็คือไก่ ไม่สามารถชนะเทพเจ้าได้ <laughs> ก็โหดนะครับใครอยากท้าก็ ทักมาเลยนะครับ <laughs> อันนี้เปิดโอกาสแล้วนะ ใครอยากเจอก็ทักมาเลยนะ <laughs> ห้าวแล้วห้าวแล้วเริ่มห้าวแล้ว ผมเริ่มห้าวแล้วทุกคนใครก็ได้มาปราบที5 4 3 2 1 0มันไม่กล้าเข้ามาเลย ดูทรงแล้วมันไม่กล้านะ โอ้ไม่ว่ามุนชินเดรุ เจอฉันแน่ฮึบ อ๋อ ไม่โดน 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 ไม่โดนแต่เจ็บนะ ไม่โดนแต่เจ็บนะ วิ่งไปเลย วิ่งไปเลยต่อให้วิ่งให้เลยต่อให้วิ่งเลยต่อให้วิ่งเลยต่อให้วิ่งเลย
โอ้ย เบื่อเว้ย
บอกแล้วไก่ยังไงก็ต้องเป็นไก่สู้เทพเจ้าได้ไง รีบออกมานะรีบออกมานะ ออกมาไม่ดันป้อมแตกนะ <laughs> ไก่ยังไงก็คือไก่ <laughs> ไก่ยังไงก็คือไก่ มันไม่กล้าเข้ามาแล้วไป อุ้ยเจ็บจังเลยอุ้ยเจ็บจังเลยอ่ะ อุ้ยอยากเจ็บกว่านี้อ่ะ อยู่ไหนอยู่ไหนออกมาเถอะออกมาเถอะผมไม่ทำอะไรคุณหรอก ผมเป็นคนบริสุทธิ์ ผมบอกแล้วผมเป็นคนบริสุทธิ์ ฮะไม่ได้แดก แน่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 อย่าห้าวนะ อย่าห้าวนะดูสิครับเด็กมันห้าวอ่ะก็ต้องสั่งสอนนิดหน่อยนะ เด็กมันห้าวอ่ะ บอกว่าอย่าห้าวบอกว่าอย่าห้าว บอกแล้วไม่ฟังอ่ะ ก็ไม่รู้นะเท่าไหร่อ่ะ ไม่เก่งก็อย่าห้าว 5-0ก็พอเอาอะไรเยอะ ก็ตบไก่ได้อ่ะ ก็จบเถอะ จบเถอะ ไก่ยังไงก็คือไก่ ก็ชนะอะครับ ยังไงอะครับ เฮ้ย ทำไมตัวเองเก่งจังเลยอะครับ ก็ จบไปแล้วนะทุกคนก็ใครอยากท้า1-1ก็ ใครเป็นเพื่อนในเฟซพี่ก็ทักมาเลยนะ ถ้าอยากเจอครับ ก็ฝากคลิปนี้ด้วยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ โอเค บาย
น่ะ เหมือนมึงเหวออะ